เรื่องผีผี เรื่องกะลาตาผี ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 18 ตอน เหลงกลับมาแล้ว มือบางหยาบกร้านหงายรับสร้อยทั้งสองเส้นจากอาจารย์ขนอม แล้วสวมใส่คอและข้อมือ ความร้อนวาบเกิดขึ้นจนสะดุ้ง เหลงแทบจะดึงออก ถ้าชายร่างใหญ่ไม่เป่ามนต์ดำสำทับลงไปอีกที เจ้าคงสบายดีแล้ว ใช่หรือไม่ นางเหลง เจ้าค่ะ เมื่อครู่มันร้อนราวกับไฟ ฉันแทบจะดึงทิ้งเสียบัดนั้น ถ้าหากว่าอาจารย์ไม่ช่วยเอาไว้ มันขลังจริงๆ ข้าขอบน้ำใจอาจารย์มาก ถ้าได้ผลดังกล่าว นางเหลงผู้นี้จากสมนาคุณให้เต็มที่ อาจารย์อยากได้สิ่งใด ฉันจักหาให้โดยเร็วที่สุด เหลงให้คำมั่นสัญญาว่า ถ้านางได้ดิบได้ดี จะตอบแทนพระคุณอาจารย์ขนอม ตามที่ต้องการทุกอย่าง เสียงหัวเราะชอบใจ จากชายผู้มากด้วยวิทยาคม ดังก้องกังวาน ผวนหลบอยู่หลังบ้าน เพราะถูกสั่งห้าม ไม่ให้เข้าไปยุ่มย่าม เมื่อเหลงเข้ามาในสำนัก เขาได้แต่กระพริบตาด้วยความสงสัย นางเหลง ข้าจักสอนมนต์เองเอาไว้ เวลาเข้าใกล้หลวงราชศักดิ์ทำให้รักหลง อีกอย่างเองอย่าลืมเป็นอันขาด ทุกคืนวันเพ็ญ เองจักต้องบูชากะลาตาผีด้วยเลือดไก่ ต้องฆ่าไก่ด้วยตัวเองเชียวนะ หากว่าวันใดเองลืมหรือว่าไม่ได้ทำ มันจะเกิดเหตุร้ายขึ้นแก่เองอย่างคาดไม่ถึงเชียวละ เหลงตกใจไม่น้อย เมื่อรู้ว่าจะต้องเซ่นกะลาตาผีด้วยเลือดไก่สดๆ เรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เคยกระทำ หากว่าจำเป็นก็คงต้องยอมบาป ในเมื่อคนที่เรือนของหลวงราชศักดิ์กดขี่เสียจนต้องหาทางตอบโต้ เหลงเชื่อว่าการกลับไปในครั้งนี้จะสร้างความระส่ำระสายให้แก่ทุกคน เจ้าค่ะ นางเหลงจักเชื่อฟังอาจารย์ทุกอย่าง ฉันพร้อมจะเรียนมนต์แล้วเจ้าค่ะอาจารย์ ดี ตั้งสมาธิเอาไว้ให้มั่น นับ 1 2 3 เอาละ เองท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจ เพราะมันสำคัญต่อชีวิตของเองมากเชียวนะ นางเหลงเอ๋ย เวทมนต์เดรัจฉานถูกถ่ายทอดส่งต่อให้แก่เหลง เพื่อพิชิตใจของหลวงราชศักดิ์ให้เขาลุ่มหลง โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ขอเพียงแค่ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เธอต้องการความเป็นหนึ่งและครอบครองทรัพย์สมบัติของหลวงราชศักดิ์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น และอาจารย์ขนอมก็ต้องการทรัพย์จากเหลงเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น ผู้ที่น่าสงสารก็คือผวน ซึ่งไม่รู้อะไรเลยว่าเมียและอาจารย์ขนอมของตัวเองนั้นกำลังร่วมมือกันเดินทางผิดในทำนองของธรรม ผวนกวาดใบไม้ด้วยความขยัน เชื่อว่าสักวันเขาจะได้เรียนมนต์คาถาตามที่อาจารย์ขนอมเคยรับปากไว้กับเขา เมื่อใดที่เรียนจบแล้ว เขาจะกลายเป็นผู้ทรงฤทธิ์ด้วยมนตรา และเป็นที่เคารพแก่คนทั่วไป ไม่ต้องกินอยู่อย่างอดอดอยากอยากเหมือนชาวบ้านในละแวกนี้ เหลงเดินเข้ามากอดเอวผวนเอาไว้ ใบหน้างามเจือด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองสบตากันด้วยความรู้สึกแห่งความเสน่หา มือเล็กแต่หยาบกร้าน เพราะกำงานหนักดึงผวนเข้าไปยังหลังพุ่มไม้ ซึ่งห่างจากตัวเรือนเพียงเล็กน้อย เสียงลมหายใจแรงๆ จากหญิงสาวดังขึ้น เขารู้ดีว่าเธอต้องการแนบชิดอีกครั้ง พี่ผวน ฉันรักพี่ อยากอยู่ด้วยกันเป็นนานๆ ใจจริงแล้ว เธออยากจะบอกว่า ถึงเวลาที่จะเดินทางไปแล้ว แต่ไม่กล้าบอกผวน เพราะกลัวเขาจะตามไป ปัญหาใหญ่จะต้องตามมา อย่างน้อยคนที่บ้านของหลวงราชศักดิ์ก็จะต้องสงสัยว่า เธอพาใครเข้าบ้าน หากอ้างว่าเป็นญาติ ผวนก็คงไม่ยอม ถ้าเขารู้ความจริงว่า เธอนั้นไม่ได้เป็นแค่เพียงบ่าวธรรมดาของเรือนนี้ แต่เป็นเมียของชายชาติทหาร ผู้มียศศักดิ์ ผวนคงต้องอาละวาด ไล่ฆ่าทุกคนด้วยอารมณ์หึงหวง เหลงตั้งใจเอาไว้ว่าจะต้องจากไปอย่างเงียบๆ ไม่บอกกล่าวให้ผวนรู้ตัว แต่ก่อนจะไปนางก็ขอตักตวงความสุขใส่ตัวให้มากที่สุด มัญญาหญิงจึงยั่วยวนผัวรับ จนกระทั่งเขาสุดจะทน จึงรวบร่างงาม แล้วระดมจุมพิตที่แก้มทั้งสองข้าง และทั้งสองรมรันกันด้วยอารมณ์เสน่หา อาจารย์ขนอมรู้เห็นทุกอย่าง แกได้แต่ยิ้มด้วยความพึงพอใจ ก่อนจะหลับตาลงเพื่อบริกรรมคาถาให้เข้มขลังยิ่งขึ้น ในวันรุ่งขึ้น เหลงเดินทางเข้ากรุงด้วยใจมั่นว่า หลวงราชศักดิ์จะต้องหลงไหลในตัวของนาง แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น มือจึงลูบคลำดวงตาของสายสร้อย แต่แล้วก็ต้องสะดุ้ง เหมือนกับว่ามีอะไรดิ้นขลุกขลักอยู่ข้างในสร้อยนั้น นางตกใจจนหน้าซีด จึงรีบท่องมนต์กำกับ เป็นการบังคับให้เหล่าภูตผีจมอยู่ภายในเนื้อกะลา ไอ้พวกผีเปรตทำเอาข้าตกใจหมดเลย เจ้าประคุณเอ๋ย เดินป่าครั้งนี้ ขอให้ข้าแคล้วคลาดจากพยันตรายทีเถิด และก็น่าแปลกตั้งแต่ย่างเท้าไปตามทางเล็กๆ ที่พุ่งเข้าไปในป่าใหญ่ จากที่เคยได้ยินสัตว์ร้ายคำรามลั่น กลับเงียบกริบราวกับป่าไร้ชีวิต แม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อย ดังเช่นลิงค่างยังไม่ปรากฏตัวให้เห็น เหลงเชื่อในความขลังของกะลาตาผีที่มีอยู่กับตัวของนาง ดีข้าจักได้นอนตาหลับ ไม่ต้องกลัวว่ามีสัตว์หรือผีร้าย จ้องที่จะทำร้ายข้า พ่อจ๋า แม่จ๋า นางเหลงขอสัญญาว่าจะพาพ่อแม่มาอยู่ด้วยกัน อดทนอีกนิดเถิดนะ หญิงใจสามเห็นใบหน้าเศร้าของพ่อแม่และน้องชาย แล้วก็ใจหาย เมื่อนางบอกว่าจะเดินทางกลับไปเป็นบ่าว ที่เรือนของหลวงราชศักดิ์ทุกคนแสดงความเป็นห่วง จนแทบไม่อยากให้เธอเดินทาง เข้าป่าแต่เพียงลำพัง แต่เหลงบอกว่าการกลับไปในครั้งนี้จะสร้างความร่ำรวยมาให้ หลานได้แต่ถามลูกสาวว่าจะรวยมาจากอะไรกัน แต่เหลงไม่ตอบให้ทุกคนรอไปก่อน ได้ดีแล้วจะกลับมารับให้ไปอยู่ด้วยกัน แสงอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขาไปนานแล้ว ความมืดเข้ามาครอบคลุมทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะมองไปทางใด เห็นแต่สีดำ เหลงรีบก่อไฟให้ความอบอุ่น แก่ร่างกายตนเอง และไล่สัตว์ร้ายให้ออกไปไกลๆ ข้าวห่อใบบัวกับเนื้อแห้ง ที่เพนจัดเตรียมไว้ให้ลูกสาว บัดนี้กำลังจะหมดลงไป เพราะความหิวของเหลง น้ำในกระบอกไม้ไผ่ ลินจะหลดริมฝีปาก ความรักของคนที่บ้าน สร้างความสุขให้แก่หญิงสาวผู้ยาก จนเผลอยิ้มออกมา ก่อนจะหลับตาลง ด้วยความเหนื่อยอ่อน และในความเงียบของห้วงนิทรา เหลงเห็นปีศาจร้าย นับร้อยตนที่กระเฮี้ยนกระหือรือ มุ่งหมายต่อชีวิตของนาง โอ้ย ผีทั้งนั้นเลย น่ากลัว ช่วยฉันด้วย เหลงสะดุ้งลืมตาโพลงในความมืด เพราะกลัวต่อฝันร้ายที่พบเห็นเมื่อครู่ นางจึงกวาดตามองไปรอบๆตัว จึงพบกับความเงียบสนิท แม้แต่ใบไม้ก็ยังไม่ไหวติง มีแต่ความเย็นจากสายลมยามดึก จนต้องกระชับผ้าผวยให้แนบกับเนื้อตัว เบื้องหน้าไฟกำลังมอดดับลง เหลงจึงคว้าดุ้นฟืนแห้ง สูมเข้าไปอีก จนเกิดเปลวสีแดงอมส้ม ไอแห่งความร้อนกระจายพุ่งเข้ามา ช่วยบรรเทาความหนาวเย็นลงไปได้บ้าง ฝันบ้าๆ คนอย่างนางเหลงไม่เคยกลัวดอก ในเมื่อมีมนต์ดำกำราบพวกมันให้อยู่หมัดแล้วนี่ อย่ากำแหงกับข้าเด็ดขาด เหลงหลับตาท่องมนต์สะกดอีกครั้ง แล้วล้มตัวลงนอน หนุนขอนไม้ผุพัง เพียงชั่วครู่ก็หลับสนิท และฝันเห็นผีร้ายน่ากลัว ต่างก่นร้องโหยหวน ด้วยความทุกขเวทนา เหลงยังเห็นตัวเองยิ้มเยาะหยันด้วยความสะใจ ต่อชะตากรรมของพวกมัน หลวงราชศักดิ์เข้าไปในกรุงศรีอยุธยา เมื่อไปถึงก็เห็นเหล่าขุนนางน้อยใหญ่ ชุมนุมอยู่ด้วยกันโดยพร้อมหน้า ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ต่างปรึกษาเกี่ยวกับศึกใหญ่ที่กำลังเคลื่อนกำลังพลใกล้เมืองหลวงเข้ามาทุกที หลวงราชศักดิ์กวาดสายตาไปรอบๆ เห็นขุนนางจีนมาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน แต่ไม่เสวนาด้วย เพราะพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง จึงนั่งหลบๆอยู่ แต่ก็สุดทนเมื่อได้ยินขุนนางชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่ง แอบเปรยขึ้นมาด้วยความเดือดดาล เมื่อหาผู้สมัครใจไปรบไม่ได้ ศึกครานี้เห็นทีว่าหนักหนานัก หรือว่าจักถึงการอวสานแก่บ้านเมือง ข้าก็เพิ่งจักรู้ว่า ในกรุงศรีของเราหาคนดีได้ยาก หากข้ายังหนุ่มแน่น ไม่แก่จนฟันฟางหลุดแล้วก็ คงอาสาออกรบและช่วยกันป้องกันประเทศบ้างแล้วละ สิ้นคำของขุนนางผู้เฒ่า หลวงราชศักดิ์รีบชูมือขึ้นเหนือศีรษะ เขาประกาศก้อง ด้วยเสียงดังฟังชัด เป็นที่ตื่นตะลึงแก่ผู้คนรอบข้าง ข้าหลวงราชศักดิ์ขันอาสาออกรบเป็นคนแรก ใครจักไปด้วย ชูมือตามโดยเร็วเถิด สิ้นคำประกาศก้องของหลวงราชศักดิ์ขุนนางน้อยใหญ่ที่เคยรั้งรอ เพราะกลัวต่ออริราชศัตรูต่างก็พากันชูมือไสวราวกับฝักบัว นับรวมได้1,000 คน และมีขุนนางจีนร่วมออกรบไปด้วยจำนวนหนึ่ง จึงรู้ว่าแม้เป็นคนต่างชาติก็ยังมีความกตัญญูรู้คุณแก่แผ่นดินที่อยู่อาศัย เรานับกำลังพลได้1,000 กว่าคนที่จะออกรบในครั้งนี้ ขุนนางชั้นผู้ใหญ่รายหนึ่งรายงาน หลังจากนับผู้ที่มีใจรักชาติ อาสาที่จะออกรบในครั้งนี้ ทุกคนหันมายิ้มให้แก่กัน รู้สึกถึงเลือดสูบฉีดไปทั่วเรือนกาย เราจะเคลื่อนกำลังพลออกไปตั้งค่าย ช่วยกันป้องกันบ้านเมือง เฮ้ เสียงโห่ร้องกึกก้องดังกังวาน พนมตื้นตันจนน้ำตาไหล เขาก็ร่วมออกศึกในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน เย็นวันนั้นหลังจากกลับจากราชการในเมืองหลวง หลวงราชศักดิ์แจ้งข่าวให้นวลจิตและทุกคนในบ้านได้รู้ และความขุ่นเคืองในเรื่องเมียบ่าวจางหายไป หญิงผู้งามทั้งกายและใจ ยกมือพนมไหว้ท่วมหัว น้องดีใจที่มีคู่ชีวิตรักชาติเยี่ยงคุณพี่ น้องขอให้คุณพี่แคล้วคลาดจากอริราชศัตรูเจ้าค่ะ รอยยิ้มดีใจที่โปรยมาให้นั้น หลวงราชศักดิ์รวบร่างงามเข้าหาตัว กลิ่นหอมอ่อนๆจากพวงแก้ม สร้างความรันจวนใจให้ไม่น้อย ร่ำๆจะเรียกเข้าไปในห้อง ถ้าไม่ได้ยินเสียงพนมร้องเรียก ขอสนทนาเรื่องออกรบ เขาจำใจปล่อยร่างอรชร จะมีแค่เพียงสายตามอง ด้วยความเสียดายเท่านั้น สิ่งที่ควรกระทำของชายชาติทหารก่อนที่จะออกรบในวันรุ่งขึ้น คือจะต้องสวดมนต์ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้เขารอดปลอดภัย หลวงราชศักดิ์เช่นเดียวกัน เขาปิดประตูห้องพระตั้งแต่รับประทานอาหารเย็นเสร็จ ร่างสูงใหญ่นั่งสมาธิ แล้วตั้งจิตแน่วแน่ ไม่พะวงอยู่กับสิ่งยั่วยุ ในใจมีแต่พระที่นับถือ เขากำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นจังหวะ จนเข้าสู่ห้วงแห่งความสงบ เช่นเดียวกับนวลจิต เก็บดอกไม้จากในสวน ขึ้นมาสวดมนต์ไหว้พระในห้องนอน นางได้แต่ภาวนา ขอให้สามีปลอดภัยจากอริราชศัตรู หากว่าหลวงราชศักดิ์มีอันเป็นไป นางจะไม่เสียใจแม้แต่น้อยนิด จะมีแต่ความดีใจ ต่อความเสียสละของสามี รุ่งขึ้นหลวงราชศักดิ์แต่งชุดออกรบเต็มยศ โดยมีพนมเป็นผู้ติดตาม นวลจิตและบ่าวไพร่พากันออกมาส่งหน้าบ้าน จันโพกอดเอวน้อยจนแน่น แล้วร้องไห้โฮ น้ำหูน้ำตาเล็ดทะลัก น้อยต้องตวาดห้ามเสียงแข็ง ด้วยความไม่ชอบใจ เองจักร้องไห้ทำไมวะนางจัน ท่านออกรบนะ ก็ใช่น่ะสิ คุณหลวงของจันคงลำบากแย่ นอนกลางดินกินกลางทราย หากว่าปวดเมื่อย ใครจักนวดเฟ้นให้เล่า จันยังคงพิราบรำพัน ด้วยเสียงสะอื้นสั่นระรัว นวลจิตถึงกับคอแข็ง เมื่อได้ยินเสียงชะอ้อนจากเมียบ่าวของสามี จะรวยหันไปมองด้วยความไม่พอใจ น้อยเห็นดังนั้น เสียวสันหลังวาบ จำต้องปรามจันอีกครั้ง เพราะเกรงว่าจะทำให้นวลจิตช้ำใจ เอ็งหยุดได้แล้วนางจัน คุณนวลจิตเป็นภรรยาแท้ๆ น้ำตายังไม่ตก เอ็งเป็นอันใด แค่เพียงบ่าวในเรือนเท่านั้น แต่ฉันก็เป็นเมียคุณหลวง เช่นกันนะพี่น้อย จันเถียงเพราะถือสิทธิ์ของเมียคนหนึ่ง น้อยตกใจ รีบเงื้อมือขึ้น ทำท่าจะซัดลงบนปาก ที่ช่างพูดของบ่าวรุ่นน้อง ข้าบอกเองให้หยุดบัดเดี๋ยวนี้เลยนะ หากพูดไม่ฟังกัน ปากเองจักมีสี เออ รู้แล้วน่า ไม่ต้องย้ำดอก ฉันรู้ตัวดีว่าเป็นเพียงบ่าว แต่ก็อดเป็นห่วงท่านไม่ได้ โถทูลหัวของเมีย หยุดบัดเดี๋ยวนี้นะนางจัน หากว่ายังคงฟูมฟายอยู่อีกแล้วก็ ข้าจักเรียกคุณจรวย มาจัดการกับเองให้เต็มคราบเชียวละ เองเตรียมหลังเอาไว้ให้ดี จากเป็นที่ประทับของหวายเส้นใหญ่ น้อยขู่เสียงเขียวด้วยอารมณ์โกรธ จันจึงปิดปากเงียบสนิท ไม่กล้าเอื้อนเอ่ยสิ่งใดออกมา มีแค่เพียงสายตาชะเง้อมอง ตามหางม้าที่ปลิวไหวๆไกลออกไปทุกที คล้อยร่างหลวงราชศักดิ์ไปไม่นาน เหลงพาร่างระโหยโรยแรงเข้ามา ตามเนื้อตัวเต็มไปด้วยริ้วรอยข่วนน้ำที่ขีดข่วนจนเลือดซึม ดวงตาทั้งสองข้างลึกและดำเพราะนอนไม่หลับนางหวาดกลัวต่อผีในฝันจนต้องถ่างตาค้างทั้งคืนสภาพของเหลงย่ำแย่ขนาดไอ้แดงเห็นแล้วจำต้องถอยกรูดนางเหลงนั่นเองรู้วะแดงถามด้วยเสียงขลาดขลาดเมื่อเห็นร่างผอมบางแทบทรุดลงนอนข้างกับกอกล้วยซึ่งอยู่ท้ายสวนท่าทางของนางสิ้นแรงเต็มทีจะมีแค่เพียงลมหายใจแผ่วๆริมฝีปากขาวแห้งแตกระแหงเพราะอดน้ำอดข้าวมาหลายวันติดต่อกันดวงตาทั้งสองข้างนั้นเล่าพยายามฝืนสังขารเหลือกลืมขึ้นแล้วก็ปิดลงอีกครั้งชายผู้แอบรักเมียนายผวาเข้าหาแล้วช้อนลำตัวเหลงขึ้นมาเอาไว้ในอ้อมกอดและเฝ้าเรียกด้วยความเป็นห่วงเหลงเหลงตื่นสิวะเอ็งอย่าเพิ่งตายเชียวนะนางเหลงเอ๋ยเฮ้ยใครอยู่ละแวกนี้ช่วยข้าทีเถิดนางเหลงมันใกล้ตายแล้วไอ้แดงตะโกนบอกบ่าวไพร่ให้มาช่วยกันดูเหลงเพียงครู่เดียวเท่านั้นเสียงวิ่งตึกตักดังใกล้เข้ามาบ่าวชายหญิงสองสามคนช่วยกันนวดเฟ้นแล้วราดน้ำเย็นลงไปบนใบหน้าตอบซีเซียวให้ฟื้นคืนสติส่วนจันยืนกอดอกมองบ่าวคนสวยด้วยสายตาเย้ยหยันเชอะคิดว่าจักแน่แค่ไหนไปไม่รอดก็ต้องย้อนกลับมาสิงสถิตที่นี่เหมือนเดิมตายสักก็ดีจะได้หมดเสี้ยนหนามหัวใจจันจงเกลียดจงชังในตัวเหลงขนาดหนักเพราะรู้ดีว่าหลวงราชศักดิ์โปรดปรานนางมากกว่าใคร ตั้งแต่ได้ผู้หญิงคนนี้เป็นเมียจันรู้ดีว่าตัวเองนั้นตกกระป๋องและไม่มีโอกาสได้ชุ่มหัวใจแล้วเพิ่งจะได้รับความสำราญอย่างเต็มๆเมื่อไม่กี่วันนี้เองแต่ว่าสุขเพียงไม่นานหลวงราชศักดิ์ก็มีเหตุต้องไปออกรบทำให้จันหงุดหงิดไม่น้อยนวลจิตรับรู้ว่าเหลงกลับมาแล้วและเห็นว่าเจ็บป่วยเพราะกรรมต่อการเดินทางแต่ก็ดีใจที่รู้ว่าเหลงปลอดภัยกลับมาเพื่อรับใช้หลวงราชศักดิ์ได้เหมือนเดิมณเวลานี้ไม่ว่าสิ่งใดที่ทำให้เขาได้รับความสุขนางก็จะยินดีแล้วปฏิบัติตามเพราะไม่รู้ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองในวันข้างหน้านั้นจะดีหรือร้ายเพียงใดและไม่โกรธเมื่อเห็นบ่าวสาวๆถูกเรียกเข้าไปบำเรอสามีอยู่ในห้องพิเศษนางเหลงมันย่ำแย่จนพี่กลัวว่ามันจักสิ้นชีพในเรือนเราจรวยแอบไปดูเหลงมาแล้วและเล่าความเจ็บป่วยของเหลงให้นวลจิตฟังด้วยสีหน้าตื่นๆไม่ว่าใครก็ตามที่เห็นบ่าวบ้านป่าก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอาการหนักมากต้องใช้เวลาเยียวยานับเดือนนวลจิตได้ยินดังนั้นถึงกับสะดุ้งเมื่อได้ฟังเรื่องของเหลงนางน้ำตาคลอด้วยความสงสารเราจักทำอันใดดีเล่าพี่จะรวยหากมันจักสิ้นชีพเราก็คงช่วยมันไม่ได้ดอกขึ้นอยู่กับเวรกรรมที่มันก่อขึ้นมาตอนนี้พี่ก็ให้นางตุ่ม ช่วยกันกรอกยาทุกสามเพรา ช่วยมันเอาบุญเถิดพี่จะรวย อย่างน้อยมันก็เป็นเมียคนหนึ่งของคุณหลวงนะเจ้าคะ หากว่าเราเพิกเฉย คนจักเอาเป็นนินทาได้ว่าเป็นคนใจดำ น้ำใจของนวลจิตมีล้นเหลือ แม้แต่หญิงผู้มาร่วมใช้สามีกับตนเอง ก็ยังไม่ปล่อยทิ้งขว้าง นางดูแลรักษาเป็นอย่างดี โดยมีความหวังว่าเหลงจะต้องหายจนเป็นปกติ ญาติผู้พี่ได้แต่ส่ายหน้า ไม่เห็นด้วยต่อความเมตตาของนวลจิต จากที่ผ่านมา ไม่ว่าผู้ใดจะทำร้ายให้นางเจ็บปวดสักแค่ไหน นวลจิตก็ยังนิ่งเฉย ไม่เคยถือโทษโกรธเคือง พี่ว่านางเหลงนี่มันคือนางงูพิษดีๆนี่เอง พี่จำได้ดี ตอนที่มันจักกลับบ้าน มันมองพี่ตาแข็งจนน่ากลัว พี่ว่าอย่าไว้ใจมันง่ายๆเชียวนะ พอหายดีแล้ว มันจักแว้งกัดเราให้เจ็บเชียวนะน้อง นวลจิตได้แต่นิ่งอึ้ง ไม่อาจตอบโต้ต่อสิ่งใด เพราะรู้ว่าจะรวยมีอคติต่อเหลง ไม่ว่าจะเล่าอ้างถึงความดีของหญิงบ้านป่าผู้น่าสงสารให้รับฟังอย่างไรก็ตาม แต่จะรวยไม่เคยคล้อยตาม สำหรับนวลจิตแล้ว นางบอกแก่ตนเองว่า คนเป็นนายจะต้องมีจิตเมตตาแก่ทุกคน แม้ว่าผู้นั้นจะคิดไม่ดีต่อตนก็ตาม